วอร์มร่างกายให้พร้อม
เด็กๆวอร์มหน่อยลูก
เสร็จแล้วก็สมาธิไม่คุยกันแล้ว
แพลวเถิบมาอีกลูก วงกว้างๆหน่อย ที่สุดเลย อันนั้นมันขนลุกอะ
นี่หนูวอร์มนี่หนูขนลุก
ดูท่ามันจะ
มันถึงได้ทำทุกอย่าง
เจมส์
เออ
มองขึ้นมองลงซ้ายขวาไม่เงยหน้าสิครับ มอง
ต่ำอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ลองลองแสงไฟได้ป่ะ
ยังไม่ได้บอก
นี่เถิบมาหน่อย เถิบมาหน่อยลูกเถิบมาหน่อย เถิบมาหน่อย
เอาสายไม้ออกเลยจ้า ไม่ต้องใช้ไม้
เดินเถิบมาแล้ว
ร้องปากเปล่า
อยู่เยอะแยะ
ขยับมาลูกขยับมา แล้วก็ทางนู้นก็ไปทางนู้น เจมไปทางนู้นลูก
ไปให้สุดห้องนู้นน่ะ
ไปทางนู้น
ไม่ต้องสั่นคอด้วย
ตื่นนอนเช้า
เพลงปก
เอามองหน้าทำไมเอาเท่าที่ได้ครับซาวไม่เป็นไรครับ
เอา
ลดความดังลงมาหน่อยเพราะว่าร้องปากเปล่า
ไม่ต้องตะเบงใส่กันนะลูก
เบาหน่อยเต๋า เบานิดนึง
ดังขึ้นหน่อย
ขึ้นอีกขึ้นอีกโอเค
โอเค
ร้องเพราะๆความหมายความรู้สึก
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังค
เดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จ้องมอง
ไปค่อยคว้าเอามา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวัน
จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
ปิดเลยสิจ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นเจมส์ ฮะเกิดอะไรขึ้นลูก
มันไม่คุ้นนะครับ
มันไม่คุ้น
มันยากใช่ไหมร้องหลับใช่ไหม
ครับ
ซ้อมสิจ๊ะ
ครับ
เออ
เพลงธีมนี่ควรจะเป็นเพลงที่เราต้องฟังอย่างทะลุปลุกโปร่งเพราะว่า ทุกสัปดาห์เราจะมีการออกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปร้องท่อนนู้นท่อนนี้ท่อนนั้นขอให้นึกตรงนี้ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องฟังให้ทะลุปลุกโปร่งทุกท่อนทุกคำทุกโน้ตนะครับมันเป็นเพลง
คนต้องร้องได้ทั้งเพลง
เป็นเหมือนเพลงชาติของประเทศเราอะ ประเทศนักล่าฝันประเทศ AF อะ
บอกว่าไม่คุ้นก็ไม่ใช่
มันอยู่ที่ว่าใส่ใจจะซ้อมหรือเปล่า
ผมร้องแบบร้องไม่มีดนตรีร้องได้ครับ แต่พอดนตรีเข้ามาแล้วมันมั่วครับ โทษครับ
ให้ครูทำยังไงอะลูก
ขอโทษครับขอโทษครับ
มันมีตัวช่วยทางเรื่องดนตรี พอเราบอกว่าไม่มีดนตรีเราร้องได้ เราจะให้ครูทำไงอะ
ไม่ครับ ผมผิด
คือร้องไม่ให้มีดนตรีหรือไง
เปล่าครับเปล่าครับ
เออไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ข้ออ้างไงลูก
ครับ
excuse นะ
อืม
เรื่องอย่างนี้
ครับ
ใช่
โทษครับ
ตอนที่ จะร้องไป
เฮ้ยเย่ใครร้องลูก
ใครจะร้อง
หนูร้อง
ก็จัดระเบียบกันซะ
จัดกันไป
ร้องแล้วก็ช่วยกันก็ได้ ใครที่ร้องได้ก็ไปช่วยกัน
บางทีถ้าช่วยกันยังได้อยู่
อันนี้ให้พักผ่อนท่อนหนึ่งอย่างนั้นอ่ะ ลองดู
พอไหม
เบาๆไป
ที่เหลือไปจัดการชีวิตตัวเอง
ดิวไปพักผ่อนลูก